Time Defenders จาก Vespa เป็นเกมแนว Tower Defense RPG ที่เราจะได้จัดแนวรบเหล่าผู้พิทักษ์เวลา ออกกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ที่หลุดมาจากรอยแยกมิติในโลกหลากหลายช่วงเวลาให้สิ้นซากเพื่อปกป้องและรักษาประวัติศาสตร์ของโลกเอาไว้ เป็นเกมแนวป้องกันฐานสไตล์ Arknights ที่งานดีมากในทุกๆด้านเลยล่ะครับ เกมนี้จะน่าสนใจและดีจริงไหม เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า เรามาดูภาพรวม gameplay ของเกมนี้กันก่อน โดยเราจะต้องจัดทัพหลักของเหล่าผู้พิทักษ์เวลา พร้อมทั้งอัปเกรดพวกเขาให้เรียบร้อย จากนั้นจึงออกไปจัดแนวรบเพื่อป้องกันมิให้พวกมอนสเตอร์หลุดไปถึงเป้าหมาย พร้อมทั้งกำจัดพวกมันเพื่อช่วยเหลือประชาชน และทำให้โลกของพวกเขากลับมาสงบสุขอีกครั้งให้ได้ การจัดแนวรบของเกมนี้จะมาในสไตล์ Tower Defense โดยก่อนอื่นเราจะต้องจัดทีมผู้พิทักษ์เวลาให้ครบทั้ง 12 คน ซึ่งถือเป็น 1 ทีม จากนั้นพอเริ่มเล่นเราจะต้องเลือก unit ที่ต้องการลงไปยืนในตำแหน่งต่างๆให้เรียบร้อย ซึ่งจะมีอยู่ 2 ประเภท คือ unit สายโจมตีระยะประชิด และ unit สายโจมตีระยะไกล อยากจะเล่น unit สายไหนเป็นพิเศษลงไปบนสนามก็สามารถวางได้เลยนะครับ ไม่มีการจำกัดว่าจะต้องวางสายระยะประชิด หรือสายระยะไกลเท่าไหร่ แต่ความยากของเกมนี้ก็คือ ในแต่ละด่านจะมีการจำกัดตัวละครที่เราสามารถใช้ได้เอาไว้อยู่ อารมณ์ประมาณว่าในทีมเรามี 12 คน แต่ตัวด่านอาจจะกำหนดให้เราใช้ได้แค่ 7-8 คนเป็นต้น นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้ unit ในทีมพร้อมกันได้ เราจะต้องเลือก unit ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดออกไปรบ พร้อมทั้งคอยถอน unit ที่หมดหน้าที่ และส่ง unit ใหม่ที่รบได้ดีกว่าเดิมลงไปแทน ซึ่งต้องอาศัยการวางแผนที่เฉียบคมพอสมควรเลยล่ะครับ ตัวละครของเกมนี้มีให้เราเลือกใช้ถึง 8 สาย ซึ่งแต่ละคนจะมีความสามารถและรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกัน เราจะต้องเลือกใช้งานพวกเขาให้เหมาะสมกับสภาพของด่านและศัตรูที่เจอ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าต่อให้เราใส่ SSR ลงไปทั้งทีมก็แพ้ได้ ถ้าเลือกใช้พวกเขาไม่เหมาะสมนะครับ นอกจากนี้ตัวละครแต่ละคนจะมีค่าร่ายที่ใช้ในการเรียกลงไปบนแนวรบที่ต่างกัน ยิ่งค่าร่ายสูงก็จะยิ่งมีค่า status และ skill ต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อการรบมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะต้องเรียกพวกเขาออกมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น ช่วงต้นเกมอาจจะเน้นเรียก unit ค่าร่ายน้อยไปก่อน พอสะสมค่าร่ายได้มากพอ ก็ค่อยๆถอย unit เก่าออกไป แล้วใช้ unit ค่าร่ายสูงแทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดันทุรังจะใช้แต่ unit ค่าร่ายสูง ผมบอกเลยว่าไม่มีทางชนะแน่นอนสำหรับเกมนี้นะ ถ้าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านด่านสักที เราสามารถหาข้อมูลแนวทางการผ่านได้จากระบบ replay ซึ่งเป็นการนำบันทึกการเล่นผ่านด่านของผู้เล่นคนอื่นๆ มาให้เราได้ดูเป็นแนวทางกัน ซึ่งเราสามารถมาดูแล้วลอกทีมพร้อม step การเล่นเพื่อใช้ผ่านด่านไปได้เลย หรือถ้าตัวของเพื่อนๆไม่พร้อม หรือว่าไม่มีตัวที่เขาใช้อยู่ ก็สามารถเอาแนวการเล่นของเขาเนี่ยมาประยุกต์กับตัวที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ กราฟิกของเกมนี้เป็น 3 มิติสไตล์อนิเมะที่มีคุณภาพสูงมากสมกับที่เป็นเวสป้า ทั้งตัวละคร monster และฉากต่างๆที่เราต้องไปเล่นในเกมนั้นล้วนสวยงามแบบไม่มีที่จะติ นอกจากนี้เหล่าตัวละครยังมีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นที่สื่อถึงลักษณะนิสัยและบุคลิกประจำตัวออกมาได้ดีอีกด้วยนะครับ การอัปเกรด unit จะประกอบไปด้วยการอัพเลเวล การปลุกพลัง การ limit break เพิ่มเลเวลสูงสุด การอัพเลเวล skill และการสวมใส่อุปกรณ์ ไม่ว่าจะวิธีไหนๆ ก็จะต้องอาศัยเวลาในการฟาร์มไอเทมในด่านต่างๆ ถือเป็นเกมที่ต้องอาศัยการฟาร์มที่หนักหน่วงเอาการ ถึงจะทำให้ทีมของเรานั้นเทพได้ ด้วยการนี้เกมจึงมีระบบ auto และระบบ Dispatch เอาไว้ให้เราใช้ฟาร์มกัน ซึ่งความต่างของ 2 ระบบนี้ก็คือ auto จะเป็นการนำบันทึกการเล่นของเราที่ดีที่สุดมาใช้ เวลาในการเล่นหลังจากจบด่านอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าก็ได้ และเราสามารถเข้าไปแทรกระหว่างการเล่น auto เพื่อลุยเองได้ตลอดเวลา ส่วน Dispatch จะเป็นการนำเวลาที่ดีที่สุดจากการเล่นแบบ auto มาคำนวณเวลาที่ต้องใช้ในการผ่านทั้งหมด ซึ่งพอเซตเสร็จเราสามารถปิดเกมแล้วรอเวลาผ่านไปให้ครบก่อนค่อยกลับเข้ามารับรางวัลก็ได้ สะดวกใช้ระบบแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมจะใช้ Dispatch มากกว่าระบบ auto นะ อุปกรณ์ของเกมนี้จะอยู่ในรูปของเพชร ซึ่งจะมอบค่า status และ Ability ต่างๆ ให้กับ unit ของเรา ยิ่งระดับความ rare สูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความสามารถเพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเราสามารถทำการเปลี่ยนธาตุ เพิ่มเกรด เพิ่ม Ability หรือ reset ความสามารถทิ้งไปเลย ผ่านการใช้ทรัพยากรต่างๆ ตามที่กำหนดนะครับ ในเกมจะมีพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งถูกเรียกว่า D-Zone สำหรับการสร้างสิ่งก่อสร้างให้ผู้พิทักษ์เวลาของเราเข้าไปใช้งาน ซึ่งจะมีทั้งการส่งพวกเขาไปทำงานเพื่อผลิตทรัพยากรมาให้เราใช้ ส่งไปเรียนเพื่อรับค่าประสบการณ์ และเข้าแลบเพื่อสร้างไอเทมระดับสูงขึ้นมา จะใช้งานพวกเขาก็อย่าลืมดูค่า Vitality ด้วยนะ ถ้ามีค่านี้ไม่พอ พวกเขาจะไม่ทำงานให้นะจะบอกให้ นอกจาก dungeon ปกติแล้วยังมี dungeon อื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น Convoy กำจัดศัตรูบนรถไฟที่กำลังวิ่งเพื่อรับเงินรางวัล Training จัดแนวรบป้องกันศัตรูไม่ให้ไปถึงที่หมายเพื่อรับไอเทม Limit Break และ Archive ผ่านด่านรับไอเทมอัพ skill เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น dungeon สำหรับฟาร์มทรัพยากรมาใช้งานนะครับ แนะนำให้ลงทุกวัน เพราะช่วงหลังๆเนี่ยใช้ทรัพยากรในการอัพตัวละครเยอะมาก ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันใช้นิดเดียวไม่ต้องมานั่งฟาร์มหรอก แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าในช่วงหลังเนี่ยมีของมาเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอครับ เราสามารถหา unit ใหม่ๆ ได้จากการกาชาเป็นหลัก โดยถ้าได้ตัวซ้ำมันก็จะกลายเป็นเศษชิ้นส่วนเอาไว้ใช้ปลุกพลังแทน ซึ่งตอนเริ่มเกมจะมี reroll ให้เราหา unit ที่ต้องการก่อนด้วย 30 รอบ reroll กันเพลินๆ จนกว่าจะได้ waifu กันไปเลยนะครับ โดยรวมเป็นเกมแนวป้องกันฐานที่งานดีมากในด้านกราฟิกสไตล์อนิเมะ ส่วน gameplay ก็จะมาในสไตล์ Arknights ที่ผมมองว่าตัวด่านมีความเข้มข้นและยากกว่าพอตัว ถ้าไม่ฟาร์มเพื่ออัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น เราจะผ่านด่านไปได้ยากมากถึงมากที่สุด ถือเป็นเกมที่เหมาะสำหรับสายวางแผนมากๆเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้จึงเหมาะกับเพื่อนๆ ที่กำลังตามหาเกมแนว Tower Defense วางแผนแบบเข้มๆ ที่ต้องอาศัยการฟาร์มอย่างหนักหน่วง เพื่อทำให้ทีมของเรานั้นเทพขึ้น หรือจะเป็นเกมแนววางแผนภาพ 3 มิติสไตล์อนิเมะงานคุณภาพของเวสป้าหรือจะเป็นเกมแนวป้องกันฐานที่ต้องอาศัยการวางแผนมากกว่าการใช้ตัวละคร SSR ทั้งทีม ใครกำลังตามหาเกมมือถือที่มีคุณสมบัติตามนี้อยู่ก็ต้องเกมนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือเกม Time Defenders นะครับ เป็นเกมแนวป้องกันฐานที่ภาพสวยและผมอยากให้เปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยมานาน ในที่สุดก็มาเปิดสักทีนะครับ เป็นเกมที่เหมาะมากสำหรับสายวางแผนที่ชอบเล่นด่านยากๆ ถ้าถูกใจก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนและชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ อย่างน้อยถ้าเราผ่านด่านไม่ได้ แต่เพื่อนผ่านได้ ก็จะได้ปรึกษากันว่าควรใช้ตัวไหนในการผ่านด่านนะ อย่าลืมนะว่ามีเพื่อนมาเล่นด้วยกัน สนุกกว่าเล่นคนเดียวแบบเหงาๆนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ